สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Siam Society และวันนี้อยู่กับดิฉันพรชนกกุหลาบซ้อนค่ะสำหรับช่วงแรกของเราในวันนี้นะคะ กับช่วง Siam Society วันนี้จะมีกิจกรรมอะไรเกิดขึ้นกันบ้างนั้น ไปชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
ช่วงสยามโซไซตี้สัปดาห์นี้ เราไปอัปเดตความเคลื่อนไหวของงานพืชสวนโลก สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กันครับ โดยล่าสุดนางสาวอนงนาถ จ่าแก้ว ผู้ช่วยเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เป็นประธานงานแถลงข่าวงานมหกรรมพืชสวนโลกจังหวัดอุดรธานี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยมีนายระพีพัฒน์จันทร์ศรีวงศ์ อธิบดีกรมวิชาการเกษตร มอบหมายให้นางวิลาวัลย์ไข้ครวญ รองอธิบดีกรมวิชาการเกษตร พร้อมด้วยนายราชันสุนหัว ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี ร่วมแถลงข่าวถึงความพร้อมการจัดงานภายใต้แนวคิด Diversity of Life Connecting People Water and Plant for Sustainable Living ความหลากหลายแห่งสรรพชีวิต สายสัมพันธ์แห่งผู้คน สายน้ำและพืชพันธุ์สู่การดำรงชีวิตที่ยั่งยืน พร้อมชูวิสัยทัศน์ประเทศไทยมีความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน รวมพื้นที่จัดงาน หนึ่งพันสามสิบ ไร่
จากที่เราได้ทราบกันมาแล้วนะคะว่าประเทศไทยเราเคยจัดงานมหกรรมพืชสวนโลกมาจำนวนสองครั้งแล้ว ซึ่งก็แสดงให้เห็นว่าประเทศไทยของเรามีศักยภาพในการจัดงานระดับโลกนี้อยู่แล้วค่ะ การันตีได้จากเหรียญทองจากการจัดงานที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ซึ่งเป็นปีแรกที่เราได้จัดงานในพื้นที่อนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง และเป็นปีแรกของงานมหกรรมโลกที่จัดในพื้นที่ของลุ่มชุ่มน้ำค่ะ ในนามของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ภายใต้การดูแลของท่านศาสตราจารย์ดอกเตอร์ ดอกเตอร์นฤมลภิญโญสินวัฒน์และคณะผู้บริหารโดยเฉพาะผู้บริหารของกรมวิชาการการเกษตร พวกเรามีความพร้อมค่ะ ที่จะสนับสนุนในทุกด้านในการจัดงานในครั้งนี้ ให้ประสบความสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีค่ะ เราจัดงานในครั้งนี้ดิฉันคาดว่าจะมีเงินหมุนเวียนมาในระบบเศรษฐกิจเป็นมหาศาล ซึ่งมาจากทางภาครัฐและเอกชนและภาคการท่องเที่ยว ซึ่งจะส่งผลให้ จี ดี พี ของประเทศเพิ่มโตขึ้นเป็นจำนวน สองหมื่น ล้านบาท และจะมีการจัดจ้างงานเกิดขึ้นในอัตรา แปดหมื่นหนึ่งพัน อัตราตลอดระยะเวลาการจัดงานจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบสี่ วันค่ะ
ในมิติของความพร้อมในเรื่องของสถานที่มิติของการต้อนรับมิติของการเตรียมการไม่ว่าจะเป็นงานงบระบบคน ผมกราบเรียนณจุดนี้ณวันนี้เรามีความพร้อมทุกอย่างนะครับที่จะขับเคลื่อนสิ่งไหนที่จะได้รับมอบหมายจากทางกรมวิชาการเกษตรหรือทางภาครัฐที่จะส่งไปในระดับปฏิบัติหรือการปฏิบัติการในเชิงพื้นที่เราพร้อมที่จะดำเนินการทุกๆเรื่องนะครับแล้วก็ยืนยันกับทุกท่านว่างานนี้ จังหวัดอุดรได้รับเกียรติจากคณะรัฐมนตรีนะครับ ได้รับเกียรติจากสมาคม พืชสวนโลกนะครับ เราก็จะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุด ถึงวันที่เริ่มงานเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนปี หกเก้า จนมาถึงสิ้นสุด จังหวัดอุดรพร้อมที่จะเป็นเจ้าภาพในการต้อนรับให้ดีที่สุดนะครับ ไม่ให้เสียชื่อความเป็นคนไทยที่มีเมืองแห่งรอยยิ้มอยู่แล้วครับ
สำหรับงานมหกรรมพืชสวนโลกจังหวัดอุดรธานีปศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นงานมหกรรมพืชสวนโลกที่จัดขึ้นในอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง จี เอ็ม เอส และเป็นงานพืชสวนโลกบนพื้นที่ชุ่มน้ำครั้งแรกของโลก ระหว่างวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถึงวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ณ พื้นที่ชุ่มน้ำหนองแด ตำบลกุดสะ อำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานีครับ
บอกได้เลยนะคะว่าทุกกิจกรรมที่เกิดขึ้นโอ้โหน่าไปน่าติดตามน่าร่วมกิจกรรมทุกๆกิจกรรมเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับช่วงต่อไปของเรานะคะกับช่วงสยามทูเดย์วันนี้จะมีสาระประโยชน์อะไรมาฝากกันบ้างนั้นไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ช่วงสยามทูเดย์สัปดาห์นี้ไปกันที่ททท.กำหนดจัดการประกวดรางวัลอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยครั้งที่ สิบห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือ Thailand Tourism Awards สองพันยี่สิบห้า ถือว่าเป็นรางวัลแห่งความภาคภูมิใจของททท.และผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทย เพื่อยกระดับคุณภาพสินค้าและบริการทางการท่องเที่ยวไทยให้มีมาตรฐาน ผ่านกลไกการประกวดรางวัลอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทย และส่งเสริมด้านการตลาดและให้ความสำคัญกับการท่องเที่ยวที่ยั่งยืน
การประกวดรางวัลอุตสาหกรรมท่องเที่ยวครั้งที่ สิบห้า หรือ Thailand Tourism Award ครั้งที่ สิบห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเฉลิมฉลองในส่วนของการเป็น Grand Celebration สำหรับงานปีแคมเปญ Amazing Thailand Grand Tourism and Sport Year สองพันยี่สิบห้า มีความพิเศษมากๆนะคะ ในปีนี้เนี่ยเราประกอบไปด้วย ห้า ประเภทการแข่งขันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรายการนำเที่ยวที่พัก เที่ยวนะคะ ในส่วนของแหล่งท่องเที่ยว ในส่วนของรายการสินค้าท่องเที่ยวแบบเชิงสุขภาพนะคะ แล้วก็ปีนี้เองเนี่ยเราก็ได้เพิ่มอีกหนึ่งรางวัล ก็คือในส่วนขององค์การส่วนหน่วยงานสนับสนุนการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนนะคะ ซึ่งใน ห้า ประเภทรางวัลเนี่ยเราก็จะมีทั้ง สิบเจ็ด สาขา และในปีนี้นะคะเราจะมีการคัดสรร หนึ่งร้อย รางวัลยอดเยี่ยม นั่นหมายความว่าในแต่ละสาขาจะมีรางวัลกินรีทองคำแบบยอดเยี่ยมเนี่ยสาขาละหนึ่งรางวัล แล้วก็มีรางวัลดีเด่นนะคะ สี่ รางวัล แล้วเราก็จะมี Hall of Fame และอีกหนึ่งรางวัลที่เพิ่มขึ้นมาก็คือรางวัลที่ได้มีการดำเนินการดีเด่นในเรื่องของการบริหารจัดการความยั่งยืน อันนี้ก็ถือว่าเป็นความพิเศษของรางวัล Thailand Tourism Award ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ และในส่วนของความร่วมมือเราก็ได้มีการเชิญนะคะผู้ทรงคุณวุฒิมาเป็นกรรมการตัดสิน ซึ่งกรรมการตัดสินในครั้งนี้ก็จะมีเกณฑ์ criteria ซึ่งเป็นการเกณฑ์ criteria ที่ต้องบอกว่าเป็นเกณฑ์ criteria ที่จะทำให้มีการยกระดับสำหรับในส่วนของผู้ประกอบการอย่างดีมากๆนะคะ และในส่วนของผู้ที่ได้รับรางวัลการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเองนะคะ ก็ถือว่าจะเป็นการเฉลิมฉลองในสิ่งที่จะมอบโอกาสพิเศษให้กับผู้ได้รับรางวัลทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกิจกรรม Upskill Reskill ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำ Promotional Package การทำจัดการ Fam Trip หรือว่าการเชิญออกไป ส่งเสริมสินค้านะคะก็คือรถโชว์เทรดโชว์ในราคาที่พิเศษ อันนี้ก็ถือว่าเป็นความพิเศษสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะก็เชิญชวนนะคะผู้ประกอบการที่สนใจในการที่จะสมัครเข้าเป็นเข้าแข่งขัน Thailand Tourism Award ประจำปีนี้นะคะเราจะเปิดรับสมัครนะคะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ สามสิบ เมษายนศกนี้นะคะแล้วก็ในส่วนของการแจกรางวัลเราก็จะแจกรางวัลในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนซึ่งก็ถือว่าเป็นวันการท่องเที่ยวโลกนะคะในปีนี้ค่ะแล้วก็ติดตามนะคะได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ทัวริซึมไทยแลนด์ ดอท ออร์ก สแลช ไทยแลนด์ ทัวริซึม อวอร์ด หรือ Facebook นะคะ Thailand Tourism Award และก็ทาง ไลน์ Official เช่นเดียวกันค่ะ
ทั้งนี้แบ่งการประกวดรางวัลอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยแบ่งเป็น ห้า ประเภทหลัก หนึ่ง ประเภทแหล่งท่องเที่ยว สอง ประเภทที่พักนักท่องเที่ยว สาม ประเภทการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ สี่ ประเภทรายการนำเที่ยว และ ห้า ประเภทองค์กรสนับสนุนและส่งเสริมการท่องเที่ยวยั่งยืน
และในช่วงสยามอัปเดตของเราในวันนี้นะคะ จะมีอีเวนต์อะไรเกิดขึ้นกันบ้างนั้นไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ช่วงสยามอัปเดตเริ่มข่าวแรกไปกันที่เปิดงานยิ่งใหญ่มหกรรมผ้าไหมไหมไทยสู่เส้นทางโลกครั้งที่ สิบสี่ เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สี่สิบเจ็ด พรรษาพร้อมเปิดประตูวัฒนธรรมนำผ้าไหมไทยสู่สายตานานาชาติสร้างเสริมเศรษฐกิจฐานรากอย่างยั่งยืนงานจัดขึ้นด้วยความร่วมมือของกระทรวงวัฒนธรรมสมาคมส่งเสริมผ้าไหมไทยและวัฒนธรรมไทยกระทรวงศึกษาธิการสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมสำนักงานการวิจัยแห่งชาติกรมประชาสัมพันธ์และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยซึ่งสะท้อนถึงเจตนารมณ์ร่วมกันในการยกระดับผ้าไหมไทยให้เป็นที่ยอมรับในระดับสากลซึ่งการจัดงานปีนี้แบ่งออกเป็น สอง ช่วงเริ่มต้นด้วยพิธีเปิดที่จัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ หอประชุมกองทัพเรือและนิทรรศการในวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ลานอีเดน ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ครับ
เราต้องการจะเฉลิมพระเกียรตินะคะเนื่องในเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระราชินีนะคะ ท่านครบ สี่สิบเจ็ด พรรษานะคะรวมไปถึงกับ เราต้องการที่จะยกระดับผ้าไหมไทยนะคะไม่ว่าจะเป็นการ ให้มีการขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจเพราะว่าในครั้งนี้นะคะการจัดงานเนี่ยโดยคุณเอ็ดเวิร์ดเนี่ยก็จะมีการให้นักศึกษาเนี่ยได้ทำการไป ลงพื้นที่ไปเจอกับผู้ผลิตผ้านะคะซึ่งในครั้งนี้ค่ะนอกจากจะกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วทำให้ทุกๆท่านได้รู้แล้วว่าผ้าที่เรานำมาใช้ในโครงการเนี่ยมาจากที่ไหนเพื่อที่จะได้บอกเล่าเรื่องราวด้วยรวมไปถึงเปิดโอกาสให้กับน้องๆนิสิตนักเรียนนักศึกษานะคะได้แสดงฝีมือเปิดพื้นที่ให้กับน้องๆได้มีโอกาสที่จะทำงานจริงได้เรียนรู้ตั้งแต่ต้นทางเลยว่าผ้ามาอย่างไรแล้วก็สถานที่ที่ผลิตผ้ามาแบบไหนแล้วก็ได้มีโอกาสที่จะทำงานร่วมกับไม่ว่าจะเป็นตัวแทนจากภาครัฐภาคเอกชนรวมไปถึง กับทางสถานทูตต่างๆนะคะ ซึ่งในการจัดงานครั้งนี้เนี่ยมีตัวแทนจากสถานทูตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นท่านเอกอัครราชทูตหรือว่าตัวแทนเนี่ยจากทั้ง แปดสิบแปด ประเทศนะคะค่ะวันนี้ก็มีการเดินแบบนะคะจากแขกนะคะ จากไม่ว่าจะเป็นตัวแทนจากกระทรวงต่างๆนะคะ แล้วก็เป็นตัวแทนจากรัฐบาล ตัวแทนจากสถานทูตต่างๆ ทั้ง แปดสิบแปด ประเทศนะคะ ก็วันนี้ก็จะมีการบูรณาการกันหลายภาคส่วนนะคะ อย่างที่เห็นนะคะ จากกระทรวงวัฒนธรรมเองจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ แล้วก็มีสมาคมส่งเสริมผ้าไหมกระทรวงอวนะคะ มีมีหลายภาคส่วนค่ะที่จะร่วมมือกัน แล้วก็ครั้งนี้เป็นการจัดครั้งที่ สิบสี่ แล้วก็คิดว่าเป็นโครงการที่ดีนะคะ นอกจากจะกระตุ้นเศรษฐกิจช่วยเหลือพัฒนาต่อยอดเรื่องผ้าไทยแล้วเนี่ยที่มีเอกลักษณ์อัตลักษณ์แต่ละพื้นที่เนี่ยก็ยังส่งเสริมให้นักศึกษาเนี่ยได้มีโอกาสโชว์ฝีมือ เป็นอีกเวทีหนึ่งที่เด็กๆตั้งใจแล้วก็อยากที่จะรอคอยวันนี้ได้ได้ได้โชว์ผลงานของตัวเองนะคะ จริงๆวันนี้ก็เป็นงานหนึ่งเนาะแล้วก็จะมีอีกอีกงานที่ เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ วันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนนี้เองเนี่ยนะคะก็จะมีการโชว์ผลงานด้วยมีชุดเกือบ สองร้อย ชุดนะคะประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ชุด แล้วก็ยังจะมีการมอบรางวัลให้กับน้องๆดีไซเนอร์ด้วยนะคะ ก็อยากเชิญชวนค่ะ รวมไปถึงก็จะมีผ้าสวยๆจากหลายพื้นที่นะคะ จะได้แบบไปเลือกช็อปเลือกเลือกดูกันนะคะ ว่ามีผ้าเยอะมากลายสวยๆอัตลักษณ์แต่ละพื้นที่เยอะมากมายเลยนะคะ ก็อยากเชิญชวนค่ะ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า นี้ค่ะ ที่เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ
ไปต่อกันที่ เอ็น ดี Rubber ทุ่มทุนปล่อย Music Marketing เป็นเพลงแรกของแบรนด์ มั่นใจขยายตลาดและผลตอบรับกับกระแสตลาดนักบิด เตรียมส่งแคมเปญเสริมการตลาด เทรนด์ปีนี้เตรียมขยายฐานนักบิด เจาะกลุ่มเป้าหมายคนอินเทรนด์ไลฟ์สไตล์ชอบบริโภคข่าวสาร เน้นความบันเทิง และกล้าที่จะเลือกในสิ่งที่ตรงกับไลฟ์สไตล์ของตัวเอง แบรนด์ตัดสินใจเลือกลำไยไหทองคำเป็น brand ambassador เพราะเราให้ความสำคัญกับความสอดคล้องระหว่างภาพลักษณ์ของแบรนด์และตัวบุคคลอย่างมาก เราเชื่อว่า brand ambassador คนมีเอกลักษณ์ที่สอดรับกับแนวทางของแบรนด์ทั้งในเรื่องของความทันสมัย ความโดดเด่นและคุณภาพ
น่าจะเป็นการทำ music marketing ครั้งแรกของแบรนด์ยางรถมอเตอร์ไซค์ในประเทศไทยครับเราเพ่งเล็งว่าเอกลักษณ์ของ brand ambassador กับเอกลักษณ์ของแบรนด์เนี่ยมันต้องเหมือนกัน ซึ่งคุณลำไยเนี่ยความชัดเจนก็คือเป็นนักร้องเป็น entertainer ที่มีคุณภาพมีความทันสมัย แล้วก็ทุ่มเททำงานนะครับ เพราะนั้นเราเนี่ยต้องการสื่อสารถึงผู้บริโภคว่าเราเนี่ยทุ่มเททำงานเพื่อให้ได้สินค้าที่มีคุณภาพนะครับเพื่อไปถึงมือผู้บริโภคอย่างแท้จริง วันนี้โลกโซเชียลเป็นสิ่งสำคัญในการทำการสื่อสารนะครับ แล้วก็ music หรือดนตรีเนี่ยมันเป็นอะไรที่อยู่ในจิตใจของคนทุกคนนะครับ เพราะนั้นการใช้ เอ็ม วี หรือใช้ดนตรีเนี่ยใช้เสียงเพลงเนี่ยกับนักร้องระดับคุณลำไยมาเล่นเนี่ยผมก็เชื่อว่าจะทำให้คนเนี่ยรับรู้ได้เร็วขึ้น แล้วก็รู้จักแบรนด์เราได้เร็วขึ้น
ค่ะก็ดีใจที่ทางแบรนด์เลือกตัวน้องลำไยนะคะเป็น brand ambassador ค่ะวันนี้ก็จะทำงานให้เต็มที่แล้วก็อ่ารู้สึกว่าตัวเราเองก็ตรงกับอ่า character ของแบรนด์ด้วยด้วยความที่ว่าเรามีความอดทนในการทำงานเราแบบว่ายืนหยัดทำงานเหมือนกับยางที่แบบมันมีความแข็งแรงอดทนทนทานค่ะก็จะเป็นเพลงแนวเต้นค่ะแล้วก็จะเป็นเพลงที่แต่งขึ้นมาเพื่ออ่าแบรนด์โดยเฉพาะเลยก็คือจะมีชื่อของแบรนด์อยู่ในนั้นด้วยแล้วก็อ่ สื่อถึงในใน เอ็ม วี นะคะจะสื่อถึง เอ็น ดี ก็คือจะตีโจทย์เป็นเหมือนเด็ก N ที่ entertain ดี ตอบโจทย์ลูกค้าทุกกลุ่มเป้าหมายค่ะก็คือจะตีโจทย์ไปไปแบบนี้ว่าพร้อมที่จะ N ลูกค้าพร้อมที่จะให้รับบริการลูกค้าอย่างเต็มที่ประมาณนี้ค่ะ
ก็ตัว เอ็ม วี หลังจากถ่ายทำวันนี้เสร็จนะครับ ตัดต่ออะไรเรียบร้อยผมคิดว่าช่วงต้นเดือนกรกฎาคมครับก็จะออก ก็ยังไงก็ช่วยสนับสนุนแบรนด์ แล้วก็อยากจะบอกถึงผู้บริโภคทุกคนนะครับว่าผมในฐานะของผู้บริหารนะครับ แล้วก็แบรนด์ เอ็น ดี Rubber รวมถึงทั้งคุณลำไยเองเนี่ย ก็จะทำทั้งสินค้าที่มีคุณภาพ เพลงที่มีคุณภาพ
ค่ะ
ให้กับผู้บริโภคทุกคนครับ
ก็ในฐานะที่เป็น brand ambassador คนแรกนะคะของแบรนด์ก็ขอบคุณทางแบรนด์ที่เลือกน้องลำไยนะคะแล้วก็วันนี้หนูจะทำงานให้เต็มที่แล้วก็ทำให้ดีที่สุดแล้วก็ฝากแฟนๆด้วยนะคะใครที่เป็นสายมอเตอร์ไซค์ก็น้องลำไยเองก็ขับมอเตอร์ไซค์อยู่ด้วยก็อยากให้ทุกคนนะคะเลือกยางที่มีคุณภาพยางที่ดีเพราะว่าชีวิตเราอยู่บนรถมอเตอร์ไซค์หนึ่งคันเนี่ยเราต้องสิ่งที่สำคัญที่สุดคือยางนะคะก็ฝากตรงนี้ไว้ด้วยค่ะ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอนุชาธีรคานนท์ผู้อำนวยการสถาบันส่งเสริมศิลปหัตถกรรมไทยเป็นประธานในงานแถลงข่าวเปิดตัวโครงการสศิ Craft Collection เพื่อรองรับและสร้างความเชื่อมั่นในงานศิลปหัตถกรรมไทยพร้อมก้าวไปสู่การยอมรับในระดับสากลโดยแบ่งเป็นสามประเภทได้แก่ Master Craft หัตถศิลป์ที่สะท้อนลักษณะเชิงช่างและภูมิปัญญาดั้งเดิม สอง Trendy Craft หัตถกรรมที่ประสานนวัตกรรมตอบโจทย์คนในยุคปัจจุบัน สาม Conscious Craft หัตถกรรมรักโลกที่โดดเด่นในมิติด้านความยั่งยืนในการสืบสานให้วัสดุที่ใช้ในการสร้างสรรค์งานหัตถกรรมยังคงอยู่รวมถึงการสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
โครงการศักดิ์สิทธิ์ Craft Collection ในปีนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นปีที่เราทำให้การคัดเลือกคัดสรรผลิตภัณฑ์เข้าไปสู่ category ทั้งสาม category ของเราก็คือได้แก่ Master Craft นะครับ Trendy Craft แล้วก็ Conscious Craft เนี่ยมีความชัดเจนมากขึ้นเพื่อที่จะตอบโจทย์เทรนด์ของผู้บริโภคทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะครับ เพราะอย่างที่ผมเล่าให้ฟังว่าปัจจุบันเนี่ยคนจะซื้อสินค้าคงไม่ได้ซื้อเพื่อที่จะใช้หรือว่าตอบโจทย์ชีวิตเพียงอย่างเดียว แต่ว่าเขาจะซื้อก็ต่อเมื่อเขารู้ว่าบทบาทนะฮะของเขาที่มีต่อความรับผิดชอบต่อโลกนั้นมีอะไรบ้างนะครับ การที่เราจัด สินค้าเข้าไปสู่ในกลุ่มต่างๆ ที่เราเรียกว่าสาม category นี้นะครับ ก็จะช่วยให้เกิดความชัดเจนมากยิ่งขึ้น เพราะว่าสินค้าเหล่านั้นนอกจากจะได้รับตราสัญลักษณ์แล้วเนี่ยนะครับ ก็จะมี story นะฮะที่ attach ไปกับตัวผลิตภัณฑ์ เพื่อให้ผู้ซื้อเกิดความมั่นใจว่าเขากำลังตอบรับนะโจทย์ของความเปลี่ยนแปลงของโลก แล้วก็เทรนด์ของโลกในด้านใดบ้างครับ จริงๆแล้วผลิตภัณฑ์ทุกชิ้นที่ผู้ผลิตงานคราฟต์ผลิตขึ้นมานั้นมันมี story ในตัวเองอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าเราจะมาดูว่าน้ำหนักของของเรื่องที่เขาทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ process ไม่ว่าเรื่องของการทำงานร่วมกับชุมชน หรือว่าเรื่องของการใช้วัสดุธรรมชาติ เรื่องของการนำเอา ภูมิปัญญาดั้งเดิมขึ้นมาเชิดชูเนี่ยมันมันชัดเจนไปในด้านใด น้ำหนักมันไปอยู่ในด้านใด เราก็จะจัดให้ผลิตภัณฑ์เหล่านั้นเนี่ยไปอยู่ใน category นั้นครับ ภูมิปัญญาจะต้องได้รับการต่อยอด ต้องไปอยู่ในมือของคนรุ่นใหม่ เพราะว่า gen เก่าก็จะค่อยๆร่วงโรยหายไป ก็อาจจะไม่สามารถผลิตงาน ได้เหมือนกับตอนที่เป็นหนุ่มเป็นสาวนะในขณะเดียวกันตลาดก็ต้องไปพร้อมๆกับการเปลี่ยนแปลงของโลก เพราะฉะนั้นคนใน gen ต่างๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้ที่จะรับช่วงต่อนะฮะงานทักษะในเรื่องของงานช่าง แล้วก็การสร้างสรรค์งานใหม่ๆให้เกิดขึ้นนะเพื่อให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตของของเขาด้วย เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ที่ศศิพยายามจะสร้าง balance ระหว่างผู้ผลิตกับผู้บริโภคด้วยการสร้างตลาดแล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์ที่มันตอบโจทย์ชีวิตเขามากขึ้นครับ
ปิดท้ายที่การนิเย่มอบประสบการณ์ความสดชื่นสุดพิเศษในงานการนิเย่ Super ยู วี Cooling Fresh Period พบกับกิจกรรมสุดคูลท่ามกลางแดดแรงแบบไม่กลัว ยู วี พร้อมบรรยากาศสดใสและโชว์สนุกจากศิลปินสุดฮอตวงบัสที่มาร่วมสร้างความบันเทิงให้กับแฟนคลับได้ฟินกันครับ
สวัสดีครับพวกเราบัส
ไม่เพราะว่าเราเหมือนมาเริ่มปีที่สองการนิเย่ไงกับกันแดด cooling ไงเพราะว่าจริงๆก็การนิเย่อยู่กับเรามาตั้งแต่แบบว่าเราเดบิวต์ใหม่อันนี้ก็เป็นปีที่สอง
อืม อ๋อ อืมใช่ใช่เร็วมาก
ซึ่งครั้งที่แล้วปีแรกพวกเราก็ได้แบ่งแยก unit หกหก
เป็นอะไรเป็น
เป็นคนละ Product กัน แต่ว่า
acne กับกันแดด
ใช่เป็นอันนี้กับกันแดด
อืม
แต่ว่าในปีที่ สอง นี้เราก็ได้มากับกันแดดติดแอร์ทั้งที่สองคนครับ แล้วก็
ใช่ครับ
ใช่แล้วก็ติดแอร์จริงๆ เหมือนแบบลบสององศาไปเลย แล้วก็สบายมากครับผม แล้วก็จริง ๆ มันไม่ได้แค่ทาหน้าได้อย่างเดียวก็จริงๆแบบสามารถทาได้ทั้งตัวเลยครับ
เย็นจริงครับ
สดชื่นครับพี่ต้องลองครับผม
คือเราเราทุกคนเคยลองใช้จริงๆแล้ว แล้วก็ทาปุ๊บมันจะรู้สึกแบบเย็นทันทีทันใดเลยจริงๆครับ
ครับผม
ใช่ครับเพราะว่าเมื่อกี้ก่อนมาก็ทามาแล้วก็ออก
อืมครับ จริงครับ ออกก็เมื่อกี้แดดจ้าเลยแต่เราไม่กลัวครับ
กิจกรรมไปแล้ว
ในประเทศไทยนะครับที่เป็นวันสภาพอากาศร้อนๆอย่างนี้พวกเราก็ต้องควรพกกันแดดไว้นะครับผมเพื่อที่จะรักษาสภาพหน้าให้เรา aging ช้านะครับแล้วก็จะได้หน้าเด็กนะครับฝากกันนี้กันแดด ยู วี ติดแอร์ด้วยครับผม
ครับผมทาได้ทั้งวันเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตอนเช้าหรือว่าหลังแต่งหน้าหรือว่าก่อนแต่งหน้าก็ทาได้ครับ
ทุกงานอีเวนต์และทุกกิจกรรมที่เกิดขึ้นบอกได้เลยว่าน่าติดตามและน่าสนใจมากๆเลยละค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับวันนี้ฝ้ายก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ และกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้า เวลาเดิมแบบนี้ทางช่องแปดสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ